สวัสดีครับพบกับผมอมรศักดิ์จากคีวีดีขอนแก่นนะครับวันนี้ผมพาท่านมาที่บ้านไร่ไปนาคนกล้าขึ้นถิ่นนะครับที่โคกหนองนาสีทาการนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้เครื่องยนต์นะเครื่องสูบน้ำนะครับขนาด เจ็ดจุดห้า แรงนะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับนะขนาดท่อดูดเนี่ยสามนิ้วท่อออกก็สามนิ้วนะครับเพราะนั้น เราจะต้องเตรียมการในการที่จะความพร้อมในการดูดน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นเติมน้ำมันเครื่องนะครับเติมน้ำมันเบนซิน เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า ลงไปนะครับจากนั้นเราก็จะ เช็คดูการรั่วซึมนะของท่อน้ำที่เราเดินต่อนะครับถ้าเราใช้สายยาง ในรถยนต์รัดก็จะดีนะครับเสร็จแล้วเราก็จะกรอกน้ำนะครับกรอกน้ำให้เต็มท่อเลยนะครับเพื่อความไวในการดูดนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับจะมีปุ่ม นะครับจะมีปุ่ม on นะครับมีปุ่ม on ตรงนี้นะครับเปิด on นะครับเสร็จแล้วตัวนี้คือคันเร่งนะครับคันเร่งด้านนี้จะเป็นวาล์วน้ำมันนะครับเปิดน้ำมันให้น้ำมันลงไปที่คาร์บูเรเตอร์ตัวนี้คือโช้คนะครับเราจะต้องปิดโช้คทุกครั้งในการสตาร์ทนะครับแล้วก็เร่งเครื่องไว้นิดหน่อยนะครับอ่าแล้วก็ในท่อดูดของเรานะครับจากบ่อที่เราเห็นนะครับที่ปลายท่อเนี่ยนะครับเราจะใช้หัวกะโหลกนะครับช่วยในการที่จะดูดน้ำได้เร็วขึ้นนะครับเราจะกรอกน้ำลงไปน้ำจะได้ไม่ลงนะครับอ่าแต่ให้ดีเราจะ save ก็คือใช้ตะกร้าใช้เข่งนะพลาสติกตัวนี้นะครับใบละยี่สิบบาทใส่ลงไปที่ก้นบ่อด้วยนะครับเพื่อกันขี้ฝุ่นกันเศษใบไม้นะครับมาอุดนะครับอ่าอันนี้ถ้าเราพร้อมแล้วเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับอ่าอย่าลืมนะครับเปิด on เสร็จแล้วเร่งเครื่องนิดหน่อยนะครับปิดวาล์วโช้คแล้วเราก็ดึงคันเร่งเลยนะครับ อ่าเนี่ยแค่นี้ครับเครื่องติดแล้วเราก็ปิดโช้คอ่าถ้าปิดโช้คปุ๊บเครื่องก็จะติดเลยนะครับเห็นไหมเรา warm ระดับช้าๆนิดนึงนะครับแล้วเราค่อยๆเร่งเครื่องขึ้นนะครับ อ่าจะสังเกตนะครับน้ำเริ่มขึ้นจากท่องวงช้างแล้วนะครับอ่าพอน้ำขึ้นมาสังเกตจากฟองอากาศนะครับพอมันเต็มท่อเสร็จแล้วเราก็เร่งเครื่องขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าพอเร่งเครื่องเสร็จแล้วเราสังเกตท่อน้ำออกนะครับถ้าท่อน้ำออก แข็งนะครับก็จะทำให้น้ำเนี่ยไหลออกแน่นอนนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ถ้าถ้าเราฟังเสียงเครื่องเครื่องแน่นแล้วครับแสดงว่าน้ำมาเต็มท่อแล้วครับเรามาดูที่ปลายท่อกันครับ อ่านู่นครับเห็นไหมครับน้ำออกแล้วครับที่ปลายท่อนะครับโอ้โหนะครับ สังเกตนะครับนู่นครับที่ปลายท่อนะครับน้ำออกแล้วนะครับนะอันนี้ก็คืออ่าวิธีการใช้เครื่องสูบน้ำนะครับอ่าโอเคนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ